โหนกระแสมาครบ 4 ปี หนุ่มกรรชัยขอบคุณทุกภาคส่วนทั้งสรยุทธที่สอนตั้งแต่เทปแรกไปจนถึงคู่แข่งทางธุรกิจ สวัสดีครับ อยู่กับผมกับช่อง TOUKEN SOGOOD ในวันที่อากาศโคตรร้อนสุดๆอย่างนี้เลยนะฮะ เราไปตามข่าวนี้กันเลยดีกว่า แต่อย่าลืมนะฮะก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะฮะ ไปครับ โหนกระแสนะครับ มาครบรอบ 7 ปีแล้ว ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยก็ขอบคุณทุกภาคส่วนทั้งสรยุทธที่สอนตั้งแต่เทปแรกไปจนถึงคู่แข่งทางธุรกิจนะฮะ เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นวันที่ครบรอบ 4 ปีของรายการโหนกระแส การนี้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็ได้ถือโอกาสเปิดใจว่า 5 มิถุนา60 นะครับ คือเทปแรกของโหนกระแส วันนี้เราเดินทางมาครบ 4 ปีพอดี ขอบคุณทีมงานโหนทุกคนที่ตั้งใจทำงานบ้าง ไม่ตั้งใจทำงานบ้าง แต่สุดท้ายเราก็ผ่านกันไปได้ทุกเทป ขอบคุณทีมฉาก กล้อง ไฟ switching และพ่อบ้านที่คุมเวลาของช่อง ผมขอโทษที่เกินเวลาบ่อยๆ นะครับ ขอบคุณช่อง 3 และผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้ความเมตตาสนับสนุนผม และให้โอกาสที่ดีให้ผมได้พิสูจน์ตัวเองในการทำงานทางด้านนี้ ขอบคุณพี่สรยุทธที่ให้คำปรึกษาให้แง่คิดตั้งแต่เทปแรกของผม และผมยังจำคำสอนพี่ได้เสมอครับ ขอบคุณสปอนเซอร์และลูกค้าทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนรายการโหนกระแสเป็นอย่างดีนะครับ กราบครับ ขอบคุณพันธมิตรทุกๆ สื่อ หนังสือพิมพ์ทุกๆ ฉบับ ทีวีทุกๆ ช่อง แฟนเพจทุกๆเพจ เว็บไซต์ทุกๆ เว็บที่สนับสนุนเขียนถึง และพูดถึงโหนกระแสครับ ขอบคุณคู่แข่งทางธุรกิจทุกๆ รายการที่เราสู้กันมาแบบสมศักดิ์ศรีในการนำเสนอครับ เบาบ้างหนักบ้างต้องขออภัยด้วยความเคารพ แต่เราลงจากเวทีเรายังคงพี่ก็นะฮะเรายังคงเป็นพี่น้องกันนะครับ ขอบคุณคำชมมันเป็นกำลังใจของคนทำงานมากๆครับสำหรับการอดหลับอดนอนเพื่อหาข้อมูลและแขกรับเชิญในการทำงานรายการสด ที่ต้องแข่งกับเวลาและการแก้สถานการณ์ต่างๆในแต่ละวัน แต่พอเราเห็นคำชมนะฮะ มันหายเหนื่อยจริงๆครับ ขอบคุณคำติชม มันทำให้เรามีกระจกบานใหญ่เอาไว้มองตัวเองตลอดเวลาว่าเราต้องแก้ไขอะไรบ้าง และต้องขออภัยถ้าหากทำให้หลายท่านผิดหวังในการนำเสนอนะครับ ผมพยายามแก้ไขให้นะครับ และที่สำคัญขอบคุณผู้ชมทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุนผมและรายการมาโดยตลอด ขอบคุณจากใจจริงครับ กราบครับ ลูกชายคุณที่ชื่อโหนกระแสกำลังเดินเข้าสู่ปีที่ 5 ฝากดูแลกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ กราบครับ นั่นก็เป็นคำพูดนะฮะของพี่หนุ่มกรรชัยนั่นเองนะฮะซึ่งโหนกระแสก็เข้าสู่ปีที่ 5 แล้ว ซึ่งผมเองก็ดูทุกวันฮะทำไมถึงดูนะครับ เพราะตกงานโควิดนะฮะแต่ก็ดีฮะสนุกครับติดตามชมเรื่อยๆนะฮะเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ